มันขอเจอหน่อย จะขอเจอทำไมเนี่ย จะขอเจอทำไม จะขอเล่นขอ ขอว่าแข่ง ขอแข่งกันหน่อย ขาเล็ก นั่นแหละ ดับเบิลทัชเขาบอลกันอย่างนี้ไอ้แบงค์มึงดู แบงค์แหละดับเบิลทัชเขาทำกันอย่างนี้
คุณ พยายามเอาบอลแล้วเล่นก่อนดิ
ไอโฟนสิบหก Pro Max
ใครบอกนี่ iPhone สิบเก้าแล้ว ใครก็ไปซื้อ iPhone สิบต้นๆ เอ้ยนี่สิบเก้าแล้ว
พี่ฟินรับบอล
อะไร
พี่ฟิน พี่ฟินส่งให้กับมาริโอ
เออชาอาอา
มาริโอส่งให้กับพี่ฟิน พี่ฟินโยกโยกโยกไปไหนครับ เอาพี่ฟินส่งให้โอ และโอแตะยาวมา ลูกนี้แทง
เข้ามือกู ภาคที่จบดิ
ดึงน้องหน่อยหนึ่งเลย
อ่ะภาคต่อเร็วดิ
นี้ พี่ภูมิทำไมพี่นายจับบอลแล้วก็เข้ามือผู้รักษาประตู เอาผู้รักษาประตูโยนมาให้กับ
อ่ะ
นิวเคลียร์ไอ้นิวเยียนิวเยียทำไงนิวเยียมองเพื่อนมองเพื่อนเตะให้ผู้ต่อสู้แล้วผู้ต่อสู้ก็ เออ โอ้ก็ปั่นโค้งโค้งลูกนี้ชนเสามาเอ้ยชนคานเอาแล้วแต่ตั้นก็กระโดดถีบบอล อาร์เมอร์โคพาเมอร์ส่งให้กับ
ให้กับอันวาไปรับดิ
ให้ ให้กับผู้ชมนะครับ แล้วก็
เดี๋ยวกัน
ภูมิส่งให้กับ มาริโอเมาเลอร์ มาริโอเมาเลอร์ จะทำไงส่งให้กับพี่ฟินพี่ฟินทำชิ่งเอา
อืมติด
ติดครับ เอามาริโอเมาเลอร์เมาเออเอ้ยไม่ใช่เมาเลอร์นะครับพี่ฟิน ทำไงครับพี่ฟินโยกมาทำชิ่งกับโอไหมโอออกมา เอาโอหลอกกับโคพาเมอร์ส่งมาให้กับจูมงจูมงโอ เอาแล้วโอก็ทำไงส่งให้กับพี่ฟินพี่ฟินพี่ฟินทำไงต่อแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ ยังอยู่นะครับ เอาครับ
เดี๋ยวดิเธอเธอต้องอยู่อย่างนี้เออไม่มองเออ
ผู้รักษาประตู ส่งบอลให้กับ
ให้กับใครวะ
ให้ใครวะ
<laughs> ให้ใครวะโฟกัสไม่ทันครับเอา
เอาครับ
ทุ่มเหรอทุ่ม
เป็นลูกทุ่มของฝ่ายสีแดงเอาสีแดงส่งให้กับพี่นายพี่นายส่งให้กับพี่ภูมิพี่ภูมิเปิดยาวมาเอาแล้วติดครับเอาแล้วบอลก็ออกไป เอาละครับลูกนี้ พี่ภูมิ ทุ่มมาให้กับ พี่นายพี่นาย
เอา
ได้บอลอยู่ได้บอลอยู่แล้วแล้วทำไมทำไมแล้วก็แล้วก็ ทำไมครับ แล้วก็ยังไงแล้วก็เป่าเป็นลูกฟาวไป ครับ สีน้ำเงินได้ฟาวแล้วก็ เอาพี่น้ำหนึ่งทำไงมองเพื่อนอยู่ครับ
ส่งให้ใครส่งให้ใคร
ไม่รู้ว่าจะส่งให้ใคร พี่น้ำหนึ่งส่งให้กับ แมนยูแมนยูส่งเอาติดครับเอาไม่ติดครับ พี่น้ำหนึ่งส่งให้กับแมนยูแมนยูแทงให้กับโคพาเมอร์แล้วโคพาเมอร์ก็โดน
ตัดไปครับ
เตะ เอาละครับ
เบาไปครับ
รับแมนยูทำไงมองเพื่อนแล้วมองเพื่อน มองเพื่อนแล้วทุ่มมาลูกนี้ติด หัวพี่ภูมิเอาแล้วพี่จุมงเก็บบอลได้แล้วทำไมต่อแล้วก็แล้วก็แล้วก็ทำไมวะ
เธอต้องบอกให้โค้ชหลบหน่อย
แล้วก็พี่โต้พี่โต้
โค้ชบัง
พี่โต้ทำไมพี่โต้พี่โต้ทำไมม้วนม้วนเป็น โอ้เมาเลอร์มาริโอเมาเลอร์มาริโอเมาแล้ว ส่งให้กับบอลแล้วก็พี่น้ำหนึ่งเคลียร์ออกมาเอาแล้วพี่โต้เก็บบอลได้พี่โต้ทำไมพี่โต้พี่โต้หักเข้าในมาเอา เอายังรอดอยู่ครับแล้วก็ส่งให้กับพี่นายพี่นายทำไงต่อพี่นายทำยังไงต่อเอาแล้วพี่โต้ พี่โต้ส่งให้บอลเอ้ยพี่โต้ส่งให้พี่ฟิน พี่ฟิน ส่งให้เอา
วันคุกคักคุกคักอยู่หน้าประตู
เอาละพี่จุมงม้วนมาแล้วลูกนี้ ลูกนี้ทำไมยังไม่ยิงครับ เอาส่งให้กับพี่นายแล้วลูกนี้ แล้วลูกนี้โอ้ยเอาพี่นิวเยียยังมาต่อได้แล้วแทงโอ้ยังติดครับติด
อื ม ติด
โอ้มาริโอเมาแล้วส่งให้กับพี่ฟินพี่ฟินทำไมพี่ฟินพี่ฟินดูเพื่อน พี่ฟินดูเพื่อนส่งให้กับโอ้โอ้โอ้ทำติดครับ แล้วก็โอ้โอ้ ทำไมต่อโอ้ทำไมต่ออุ้ยแล้วผ่านไปได้เจ้าตัวเล็กโอ้ ส่งให้กับพี่จูมง
บอกด้วยเปลี่ยนตัวมีการเปลี่ยนตัวด้วย
มีการเปลี่ยนตัวนะ
ใครอะ แทนใคร
เอาละ พี่เอาเก็บบอลได้พี่โอโซนพี่โซนพี่โอโซนนะครับ
เอามือเอามือ
ส่งให้กับอาร์เมอร์อาร์เมอร์แล้ว
ใส่เลยลูก
แล้วไททันก็
โอ้เหินขึ้นฟ้าว่ะเฮ้ย
ยังอยู่นะครับ เอาละครับ เอาละครับ ผู้รักษาประตู
ตั้งเตะตั้งเตะ
ตั้งเตะนะครับ ส่งให้กับพี่ฟิน พี่ฟินทำไม เอาครึ่งครึ่ง ครึ่งให้กับมาริโอเมาแล้วมาริโอมาริโอ ส่งเอาติดค่รับแล้วติดอาร์เมอร์
นี ยัดเลยลูก
โอ้ยยังไม่ยิงครับยังไม่ยิงยังไม่ยิง
อืม โอ้ยเบาไปว่ะ
แมนยูส่งเอาแล้วโดนติดมาได้แล้วลูกนี้ทำไมโตทำไมโต
โอ้
จูมงจูมงทำไมโตเอาแล้ว
เออเออ
พี่นายส่งให้กับพี่โต พี่โตส่งให้กับพี่ฟินพี่ฟินพี่ฟินทำไม รอดไปไหมรอดไปแล้วก็แล้วก็แล้วก็ ยังอยู่นะครับ
นี่ ยังอยู่เหมือนกันเว้ย
เอาครับมาริโอมาริโอทำไมมาริโอมาริโอมาริโอหมุนหมุนมาหาเพื่อนไม่เจอเพื่อนไปอยู่ไหนครับ พี่โตพี่โตเอาเอาหล่อลื่นครับแม่ลูกนี้สุดสวยแล้วหล่อ แบบหลอกแบบโคตรเทพ โอ้โอ้โอ้ทำไมโอ้ ส่งให้กับพี่จูมงพี่จูมงทำไมเอาโดนเอาฟ้าไหมฟ้าไหมไม่ฟ้า
โอ้ย
เอาแล้วพี่น้ำหนึ่งเปิดมา พี่ภูมิเก็บบอลได้เอาแล้วก็โดนตัดไปได้ของทีม
อยู่อาร์เมอร์
สีน้ำเงิน อาร์เมอร์โดนพี่ฟิน
ไม่มีคนมา support เลยน้ำเงินอ่ะ
มีการเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัว
ไตไปแทนกับแมนยูนะครับ อ๋อไม่ใช่ครับไตไปแทนกับ โคนิวเยียร์ไหมโคน่าจะโค
ไม่ใช่
น่าจะโคพาเมอร์ ใช่เลย
ไทแทนอาร์เมอร์ เอาไอ แล้วเพราะว่าไอแมนยูขึ้นมาเล่นแทนไงเล่นปีกแทน
อ๋อ อ๋อ
เธอต้องไปบอกโค้ชนั่งลงได้ไหมน้อง
เอาละเอาเลยไงทำไมต่อพี่ฟินพี่ฟินมองเพื่อน จะทำไงต่อพี่ฟินมีความเร็วอยู่ในตัวไหมทักษะเป็นเลิศเลย ครับพี่ฟินส่งมาให้กับภูมิ ภูมิทำไงส่งให้กับมาริโอมาแล้ว มาริโอทำไงมาริโอส่งให้กับ
อืมคุกคักคุกคักมา
กับ เอาแล้วเอาพี่ไตทำไงพี่ไตพี่ไต
ไม่มี support เลย
พี่ไต ไม่ สีน้ำเงินได้ฝ่า ภาคบอล เอารับสีน้ำเงิน พี่ไตเป็นคนจะเปิดลูกนี้ ลูกนี้ต้องทำไงจะเล่นใกล้หรือจะคอสไป ลูกนี้
เล่นสั้น
เล่นสั้นนะ
แนะนำว่าเล่นสั้น
เล่นสั้นเล่นสั้นเอาจับบอล
โอ้ลั่น
จับบอลลั่นนะเพราะว่าพื้นมันคุกคักคุกกักกะละแกกครับเอาแล้วแมนยูเก็บบอลได้แมนยูแมนยูเอานังกันดัง
อืม ไม่ผ่าน
เอาแล้วมีบอลเข้ามาเกี่ยวด้วยครับ เอาเอาเล่นบอลผิดครับ
โอ้จ้ะ
เอาพี่นายทำไมพี่นายทำไมไม่ยิงโอ้โหให้ผู้ต่อสู้ไป แมนย
มา ขึ้นมา ขึ้นูมา ขึ้นมา
แมนยูครึ่งครึ่งยอกยาก เอาละ
ไอ้โจมตีทางขวานะ
โอ้ โอ้ทำไม โอ้โอ้ยโอ้ส่งมาให้กับพี่ภูมิ พี่ภูมิส่งให้กับพี่ฟิน
เสียงเบาแล้วคนภาคอ่ะเออ
พี่ฟินเลี้ยงอุ้ยกินตัวมาได้สวยลูกนี้มีความเร็ว มีความเร็วแล้วส่งให้กับโอ้โอ้ทำไมโอ้ส่งให้กับพี่ฟินเหมือนเดิม
ช่วยกัน
พี่ฟิน พี่ฟิน
เออ
พี่ฟินทำไมเราดักไหมเอาแล้วทำชิ่ง
เล่นหน้าเป้า
ยังอยู่อ่าพี่ภูมิเก็บบอลได้
กองหน้า
พี่ภูมิทำไงพี่ภูมิ
เราต้องขยับไปข้างหน้าเว้ย
มากมาก เยี่ยม
ไม่งั้นโค้ชบัง
ดีมากหนึ่ง
เอาละครับลูกนี้ก็เปลี่ยนพื้นที่มามีคนบัง เอาละโอ้โอ้ทำไมโอ้ทำไมโอ้ส่งให้กับพี่เปอร์พี่เปอร์ พี่เปอร์ส่งให้กับพี่นาย
ซ้อนกันด้วยซ้อนกันด้วยอาก้ากับไตอ่ะ
พี่นายอุ้ยล็อกมาได้ไหมไม่ได้ เอาละครับไม่มีผู้ตัดสินอยู่ในสนาม ส่งให้กับพี่ฟินพี่ฟินทำไงพี่ฟินพี่ฟิน พี่ฟิน ยังคึงดึงหลอก ไปแล้วก็ ส่งให้กับโอ้ โอ้ส่งให้กับพี่ฟิน พี่ฟิน
คนพากย์เสียง
หนึ่ง
ทำไง
มัน
ฮัมเมอร์มีความเร็วนะถ้าตัดแล้วโต้ให้ฮัมเมอร์เลย
พี่ฟินทำไงพี่ฟินส่งให้กับโอ้เอาละโดนตัดไหมไม่โดนแล้วยังอยู่เอาละอาร์เมอร์
มาได้เลย
ตัดมาได้แล้ว
เป้า เพื่อนไม่เป้าเออ
เราว่าลงมาข้างล่างดีกว่า <chuckles>
ทำไงหนึ่งอย่างเงี้ยระยะเนี่ยลองได้ไหมเออ
เป็นลูกฟาวของสีน้ำเงินนะ แล้วคนที่เตะเป็นน้ำหนึ่ง
ตายไปไหนอ่ะ เดี๋ยวมันสะท้อนกลับทำไงอะลูก
พี่น้ำหนึ่ง เล่นใกล้หรือจะเปิดครับ
ฟรีคิกเลย
เอาแล้วเปิดยาวๆมาลูกนี
โอ้ย นิด้เดียว
ชนคานไปเอา
โอมตัวสูงอะ <chuckles>
เอาถ้าตัวเต้กว่านี้คงเข้าไปแล้วเอาแล้วทำไมโดนตัดได้ไหมเอาแล้วพี่น้ำหนึ่งบังสวยส่งให้กับ
เมื่อหน้าเป้า
ภูผา โอ้ตัดมาได้เอาโอ้ตัดไปได้แล้วเตะ
เป้า สีแดงได้
เอาแล้วก็เป็นการฟาวของสีแดง
พยายามเกมรับอาก้าด้านข้างเราไม่ใช่ตัวกลางเออ
เอาแล้ว ส่งให้กับพี่เปอร์พี่ฟิน พี่ฟินทำไง
ไอ้ขา
พี่ฟิน พี่ฟินทำชิ่งไหมเอาละ
วิ่งวิ่งอ้อม
เลี้ยงไปให้พี่ฟิน พี่ฟิน ส่งให้กับโอพี่ฟินส่งให้กับโอโอส่งให้พี่ฟินแล้วพี่ฟินก็ แล้วก็บุยสวยครับลูกนี้ ลูกนี้สวยลูกนี้ทำไง ทำไงต่ออุ้ยมีคนบังครับเอาทำไงต่อทำไงต่อ แล้วใส่ขวามาลูกนี้
ไม่เข้าครับ
ไม่เข้ายังอยู่ นะครับ เป็น
พยายามจะเดินดูแต่ลูกบอลลูก
เป็น ลูกเตะมุมหรือเปล่า
มาคนข้างในด้วยครับ
ใครเปิด
หนึ่งสั่งหน่อยหนึ่ง
เป็นลูกเตะมุมนะครับ ของ สีแดง
สีแดงแม่งเยอะว่าใครเปิดวะชั่วโมงเหรอ
สีแดง สีแดงเยอะก็จะมึนๆเอ้ยมีคนบังครับ เอาละครับ มา เปิดมาลูกนี้มองแล้วยังอยู
เย่ตูเล่นมาตู้ตั้งเตะ
่ แล้วทำไมต่อ
กล้าเชฟยังไง เออ ที่บีบเข้าไปเล็กลงไปอีก
แล้วแล้วทำไมต่อ
ละ
ผู้รักษาประตูเปิดคอร์สมาลูกนี้
เต็มเต็มตีนสีแดง
ครับ เอาพี่ฟิน
<laughs> มาลูก
พี่ฟิน เอาแล้วพี่
ไอ้เมื่อ
พี่มาทำไม โยกโยกแล้ว
นิดเดียว
เอาแล้วเอาแล้วบัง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 พี่บังขายโรตีอยู่ไหมครับ เอาละครับ มา
ขึ้นมาเลยให้ตายตัวเดียวพอหนึ่ง
ลูกนี้ทำไมครับ
ไอ้เมื่อลอยหนึ่งก่อน
เอาละครับ มา แล้วประตูซ้ายเราขอเราขอ แล้วเปิดมาลูกนี้ส่งให้กับพี่น้ำหนึ่งพี่น้ำหนึ่งบังเอาแล้วพี่ฟินตัดมันได้ไหมเอาแล้วพี่นายแล้วโดนแล้วโอ้พี่หนึ่ง ยังอยู่ บอลออกไหมยังทางนั้นเอาแล้วส่งบอลให้กับพี่เปอร์พี่เปอร์ส่งให้กับโอ โอทำไมโอโอโอครึ่งดึงหลอกไอ้น้ำ
โอ้ย
พี่ฟิน พี่ฟิน
อันนี้ทีมแบบเดิมมา มาขอขอเจอกับโค้ช
เอาเงียบไหมล่ะคน
เอาแล้วโอ้โอ้ทำไมอ๋อ้
โอ ย
เก่งโตเลยเก่ง
ยังอยู่นะ แล้วก็เปิดยาวมายาว
เยี่ยมเก่ง
เข้าไป
มือเต็มเต็ม
เข้ามือผู้รักษาประตูแล้วครับเล่นเร็วเอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับดึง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 ไปครับส่งให้พี่ฟิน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 ครึ่งครึ่งมาครึ่งลูกนี้ส่งให้กับพี่เปอร์พี่เปอร์ทำไมอุ้ยมีหลอกด้วย อุ้ยส่งให้กับโอ้โอ้โอ้ทำไม โอ้ทำไมโอ้โอ้ส่งให้กับพี่ฟิน พี่ฟินทำไมครับพี่ฟินยัง ยังครึ่งยวบส่งให้กับพี่เปอร์ พี่เปอร์ส่งให้กับโอ้โอ้โอ้แทงไปไม่มีใคร
ทุ่มอ่ะ
เอาละครับ มาเริ่มกันได้แล้ว สีแดงได้เป็นการทุ่ม เอาส่งให้กับ โอ้เดินตัดไม่ได้เอาแล้วสีแดงยังเก็บบอลได้อยู่พี่ฟินทำไงพี่ฟินทำไงพี่ฟินส่งให้กับโอ้ โอ้ทำไงครับโอ้โอ้ส่งให้กับ พี่นายพี่นายทำไมยังคึงอยู่ครับเอายิงสักทีไหม แล้วพี่ภูมิยิงมาลูกนี้ยังอยู่ เอาละ
เปลี่ยนตำแหน่ง
เปลี่ยนตำแหน่งกัน เอาพี่โอโซนไปมาตัวนี้ตัวตึงเยาวราชเลยนะครับ เอาละครับ เอาครับโค้ชมาสอนวิธีการ เล่นตำแหน่งครับ
การ
ลูกนี้มา เริ่มกันได้ครับ
มันเตะ
ตั้งแต่ของผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูส่งให้กับพี่น้ำหนึ่งพี่น้ำหนึ่งทำไม
โถทำไมไม่โยนให้ไตวะ
ส่งให้กับพี่เปอร์เอาพี่เปอร์ส่งให้กับสีน้ำเงินสีน้ำเงินทำไงสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
เอ้ยวิ่งให้ทันวิ่งให้ทัน
สีน้ำเงิน แทงมาให้กับอาร์เมอร์แล้วลูกนี้แล้วลูกนี้ทำไง
โอ้ย
ลื่นแบบยังอยู
คอนเนอร์คอนเน่อร์
เป็นลูก corner ของสีน้ำเงินนะ เอาแล้วครับ มาลูกนี้เปิดยาวๆมาเข้ามือผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูโยนยาวไป
นี
เอายังมอ่งมาได้สุดสวยเลยลูกนี้เอาละครับทำไงต่อแล้วทำไงต่อครึ่งดึงหลอกเอาม้วนม้วนม้วนแล้วโอ้อุ้ยยังอยู่ ลูกนี้สุดสวยครับ ลูกนี้ โหดมากครับเอาเปิดมาลูกนี้เอาโดนเอาแล้วโตกลับมาได้แล้วโตโตมาลูกนี้เอา
เอ้ยว้าวว้าวว้าว
เอาโตโตเอา บอลหายเอาแล้วพี่เปอร์เปอร์
เกีย
พี่เปอร์ ยังอยู่ เอาละครับพี่เปอร์เอา เอาจะทำไงครับเอาเอา เอาแล้วพี่ฟินพี่ฟิน พี่ฟินทำไงเอาละหลอกมา มาลูกนี้ เอาละครับส่งให้กับพี่เปอร์ พี่เปอร์ทำไงส่งให้กับโอ้แล้วก็เสียงมันตักมาได้เอาพี่ฟินยังเก็บบอลได้อยู่ เอาละเอาพี่ภูมิส่งให้กับ
ตายระวัง
พี่นายพี่นาย พี่นายแล้วทำไมทำไมพี่จุมงพี่จุมงยังอยู่ไหม
ตายตายตาย
อยู่ไหมพี่ไต ส่งเออสีสีแดงทำบอลออกไป
โอเคซุ่ม
เอาละครับ โอ้โอ้ทำไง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 อุ้ยยังอยู่ครับเอาเจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็กใส่ขวามา ลูกนี้ติดไปครับ เป็น corner ของสีแดงครับเจ้าตัวเล็กนี่สุดยอดเลย ชื่อ มาริโอเมาแล้วนะครับ เอาเจ้าตัวเล็กทำไมเจ้าตัวเล็กยิงมาลูกนี้ติดพี่ไต
เอ้า
ไตและเจ้าตัวเล็ก
เฮ้ย
ยังอยู่ กรรมการเป่าปีดไปครับเจ้าตัวเล็กได้ถึงกับนอนกองไป
เอาหมดแล้ว จบแล้วจบ